มาสวนฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
เออ
เนาะ แต่ว่ามีคนมาอยู่ครับก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากครับ
ถ่อมตัวนะเราอ่ะ ปกติเราจะออกงานคู่พอต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งดีกว่าใช่
อืมอืม
ได้มาลองแบบชายเดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่ว่าก็รู้สึกดีที่แฟนคลับมา
อืม เออ เออมีได้คุยอะไรกับเขาไหมคะว่าเออวันนี้จะมาคนเดียว
ปกติ มันเจมีไนน์
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
ป
<laughs>
เออ
กติเวลาเราออกงานมันจะมีรูปคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเงี้ยเดี๋ยวพอเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่า
เออ ก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียวไป
โบ๊ะบะ
เรียว
เลย
ใช่
ไปเลย
เมื่อกี้
ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เออชิวๆอยู่แล้ว
ชิลๆอยู่แล้วครับ สามารถจ้างได้ครับแต่ว่าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
<laughs> เออ เออ
อ่าผมที่บอกว่าเขาเป็นคนแกะท่าให้
เออ
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
อ่า
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
อ่า
อืมอืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเขา
ไม่เป๊ะ อ่า
ใช่ครับ
เป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบ
งานนะเออไม่หยุดเลย
ทุกวันอยู่ไหมฮะ
ครับก็
7 วันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีครับมีเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม
เออเป็นไงฮะกับการทำงาน7 วันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
ไอ้จริงเรามี energy สูงขนาดนั้นเลยเห
เออ
ทำงานหาตังค์ครับใช่ครับเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
รอโฟร์
เออเรามี passion จะ
อ่าไปรุ่นสร้างตัว เออเรามี passion ยังไงอ่ะเออเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานอยากเลี้ยงดูพ่อ
ยังไง เออ
เออ
แม่ได้
เออ
ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปเอง
เออ เอ
เออ
อ
ใช่
เรามีเป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโฟร์
เออ
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจน
มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเออเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออ
อ่าไม่ได้คุย
<laughs> เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็เออว่าเราเออเราอยาก
เขินครับเขิน
เอา
เขิน
เขิน
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
เขาก็ไม่เขาน่าจะรู้แล้ว
เออจริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุ18
<laughs>
ปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
อ่าเป็นห่วงนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อ่า
อืมอืม
ใช่ครับจะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่งๆ
เออปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ใช่ เขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เช็ดเครื่องสำอางให้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งนู่นนี่นั่น
เอออย่างเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อ่า
อาหารการกินเหรอไม่ครับผมกินเองครับ
อืม
หากินเอง
หากินเองด้วย
ใช่เขาให้หากินเอง
อย่าง อย่างนั้นตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราคือ
ทุกทาง
ซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่าใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ผมไม่
เอออ่ะเราดังแล้วเราดังแล้ว
เราดังแล้ว
มากอะไรอย่างงี้มีแฟนคลับ support เยอะ
อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
เออ
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับฮัลโหลครับ
<laughs> เราดูเขินเนาะ
เขาดีใจกับเรายังไง
เขิน
คุณพ่อคุณแม่มี
เออ
บ้าง
แฟนคลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผมอะ
เออเวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโฟร์ท
เออ
หมายถึงทักทายพ่อแม่ครับ
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยทักทายครอบครัว
ทักทายเราต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรเงี้ยมาเดินกับแม่อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูป
อา อา
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่แบบเขาไม่ได้ไม่แสดงออกครับ
ไม่แสดงออก
อา
ผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับ
อา
คนในครอบครัวครับ
เออเออ
ค่ะจริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างงี้เราวางแผนในการเรียนด้วยยังไงอะคะเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอีกหนึ่ง
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารสำคัญเขาเรียกอะไรการบริหารเวลานี่สำคัญมากครับ
เออๆเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เปิดเทอมน่าจะสิงหาครับประมาณสิงหา
สิงหา
อืม
เดือนแปดครับ
ใช่ไหมคะ
คือเข้ามหาลัยแล้ว
หลายๆคนชื่นชมเนาะกับคณะที่เราเข้าได
โดนชื่นชม
อืม
โอ้โหขอบคุณครับ
้
เออทำไม
จริงๆแฟน
อืม
เราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อะ
คลับเนี่ย เออจริง
ที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อาอ้าวยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
อ้าว
ตอนแรกอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ครับ
อาเศรษฐศาสตร์
อ่าหนู
แต่ว่า
อ๋อ
มันเครียดเกินไปหนูมันเครียด
ไม่ใช่เครียดครับ
หนูอ่านมาแล้ว
<laughs> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สมัคร
อา
ได้รับสอง
เศรษฐศาสตร์ไปก่อนแต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับสอง
อา อา
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอนไม่พอก็
อา แล้ว
<laughs> ก็เลยเวลาแบบส่งไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์อ่ะเกณฑ์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่งไปสมัครซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะไปสัมภาษณ์ครับ
อา
ใช่ก็เลย
อืม
ฮ่าเสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์ครับนิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่10คน
เสียดาย อา อะฮะ
อ่า
รอบที่สองรับ10คนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวที่กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป
อืมอืม
เรียนพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็มาเข้า
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆมันก็
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลย
อา
อืมอืม
ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคิดว่า คิดไม่พูดว่าไหวดีกว่าเดี๋ยว
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้มาเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนด้านนี้อะค่ะ
<laughs> คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่ครับมีมันเป็นเขาเรียกหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร อ่าเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไปบริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต
อืม
ให้รู้ข้อกฎหมายในการเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างงี้เหรอคะ
เอาก็ไม่รู้ ใช่ครับผมคิดว่าสมมุติถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบอะไรเงี้ย
อา อะฮะ
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้างคะ
ไปด้วยเออ
ครับก็ ก็ทำแบบที่เคยทำมาอะไรเงี้ยครับใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้าพี่ผู้จัดการไว้
เออ อืม อืม
จริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า LED แบบ congratulation เราเยอะมากค่ะ
โอ้ย ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่ เห็น เขาเรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับขอบคุณมาก
อืมได้นับไหม LED กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสได้ไปดูเก็บโปรเจกต์บ้างไหมฮะ
เออ
มีครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับแล้วได้ถ่ายมาด้วยครับใช่
อ่าเอาที่ดู อ่าฮะ
อืม
ดีใจดีใจ
อย่างคุณเป็นคนตามเก็บโปรเจกต์ไหมตามเก็บโปรเจกต์แฟน
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับวันนั้นไปตึกแกรมมี่ไปทำงานพอดีก็เลยแวะไปถ่ายด้วย
อืมอืมอืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะกับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้
ยังครับยังไม่เชื่อให้ตัวเองเลยครับใช่
อืม
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
ตั้งใจไว้ไหม
ไม่เราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้ง
เออเรียน
ก็ซื้อทั้งเรื่องงานทั้ง
โอ้ย
ด้วย
เรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เรา
หมายถึง
ไปเที่ยวก็ได้
อายุแค่นี้เองอะไรเงี้ย
หมายผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้วแค่แบบ
เออ
ค่ะ
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็รางวัลสำหรับผม
คนรักเรา
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ค่ะ
ชอบครับทำงาน
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนี้
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมาเจอแบบอะไรเยอะแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เราไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อ่าฮะ มีคนเยอะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเออสนุกแล้วก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่างานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ เพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆอยาก
แสดงว่ามีความสุข
ขอโอกาส ได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
ทุกครั้งนะครับ
อืม
แต่คุณทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้ไหม
เป้าหมายในอนาคตก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมายสูงสุดของผมใช่ครับ
ตอนนี้เลยตอนนี้เราเป็นอย่างนี้อยู่
เรา